ส่วนที่จังหวัดตรังนะคะ เกษตรกรในวัย หกสิบสอง ปีค่ะ ได้ใช้พื้นที่แค่ครึ่งงานนะคะ ในการปลูกผักเลี้ยงครอบครัวค่ะ นายมิตรเอียดนุ่นนะคะ เป็นเกษตรกรในวัย หกสิบสอง ปี จากตำบลโคกหล่อ อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ มีการใช้พื้นที่เล็กนิดเดียวค่ะ เพียงแค่ครึ่งงานเศษเท่านั้น ปลูกผักหลากหลายชนิดทั้งผักบุ้ง ผัก เอ่อ ถั่วฝักยาว บวบ แล้วก็ฟักเขียวนะคะปลูกผักเลี้ยงครอบครัวมานานกว่า สิบ ปีแล้ว แม้ว่าจะต้องเผชิญกับฝนตกหนักน้ำท่วมสภาพอากาศไม่ค่อยแน่นอน แต่ก็สู้ไม่ถอยค่ะ ตอนนี้ก็มีการปลูกผักบุ้งแก้วนะคะ ซึ่งใช้ระยะเวลา ยี่สิบสาม วันก็สามารถที่จะเก็บไปขายได้ ราคาหน้าสวนอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม รายได้ต่อเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าพัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ถือได้ว่าเพียงพอในระดับหนึ่ง แต่ก็ขึ้นอยู่กับผลผลิตแล้วก็ราคาที่มีการผันผวนตามฤดูกาลค่ะ โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลถือศีลกินผักนะคะ เขาบอกว่าราคาผักบางชนิดอาจจะมีการขยับขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผักคะน้าผักกาดผักกวางตุ้ง ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเกษตรกรนะคะ แต่ก็ยังต้องมีการแข่งขันกับผักจากจังหวัดอื่นใกล้เคียงที่จะเข้ามาตีตลาดด้วย ทำให้ราคาผักในจังหวัดตรังนั้น ราคาตกลงได้เหมือนกัน โดยขอให้ภาครัฐค่ะเข้ามาช่วยดูแลราคาของผลผลิต แล้วก็อยากจะให้รับฟังเสียงของเกษตรกรจริงๆ โดยเฉพาะภาคใต้ที่ถึงแม้จะอุดมสมบูรณ์ แต่ก็เสี่ยงเรื่องของภัยธรรมชาติที่มีมาตลอดทั้งปีค่ะ